เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนิศาชล เวียงสมุทร ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองแต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 จากกลุ่มโรงเรียนภูพานคำค่ะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ขอเชิญทุกท่านนะคะ เข้าชมบรรยากาศชั้นเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมการจัดนิทรรศการสำหรับการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ถ้าเข้ามาด้านในห้องจะเป็นตารางเรียนตารางสอนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ มีการทำสถิติการมาเรียนของนักเรียน มีตารางเวรประจำวัน และจะมีมุมสำหรับศิลปะนะคะ แสดงผลงานนักเรียนค่ะ ตรงนี้จะเป็นวิชาสังคมศึกษานะคะไว้ เกี่ยวกับอาเซียนไว้ให้เด็กๆได้ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับสื่อการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่องคำและชนิดของคำเด็กๆจะใช้เวลาว่างนะคะในการมาอ่านค่ะ จะมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ได้จัดทำเกี่ยวกับตัวละครในวรรณคดีไทยนะคะ มีบทชมโฉมนะคะ ตรงนี้จะเป็นสื่อการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะคะมีทั้งสื่อสำเร็จรูปแล้วก็สื่อทำมือ แล้วก็เป็นผลงานของนักเรียนด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นการประเมินหาคุณภาพของสื่อการจัดการเรียนการสอนนะคะ มีสำหรับแบบบันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ มีผลงานนักเรียนนะคะ จะมีแบบประเมินพฤติกรรมของนักเรียน การจัดทำปพ.4 ปพ.5 ปพ.6 นะคะ มีการสำรวจวัดแววความสามารถของพิเศษของนักเรียนค่ะ มีการประชุมผู้ปกครองเพื่อที่จะสะท้อนพฤติกรรมของนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะ มีการบันทึกคะแนนของนักเรียน การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การทำโครงสร้างรายวิชา การออกแบบหน่วยการเรียนรู้นะคะ การทำแผนการจัดการเรียนรู้ และก็บันทึกแผนหลังแผนการสอนนั่นเองนะคะ มีการคัดกรองการอ่านการเขียนของนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะดำเนิน การกรอกในระบบ EMIS ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเกียรติบัตรของนักเรียนนะคะที่ได้ร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับงานศิลปหัตถกรรมด้านวิชาการนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมของรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นป้ายนิเทศนะคะที่ แสดงถึงความเชื่อมโยงนะคะในเหตุการณ์ปัจจุบัน แล้วก็มีมุมนะคะใช้สำหรับ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะที่สะท้อนถึงเนื้อหาที่จะได้สอนในหน่วยการเรียนรู้ปัจจุบันค่ะ ค่ะ จะมีแผนที่ประเทศไทยนะคะ จะมีการจัดบอร์ดวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 นะคะ มุมนี้จะเป็นมุม อุปกรณ์การเรียนนะคะ มุมดื่มน้ำของนักเรียนแล้วก็จะมีมุมสำหรับทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ ตรงนี้จะเป็นแฟ้มสะสมผลงานนักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีมุมรักการอ่านทั้ง8กลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ เด็กๆจะได้มานั่งอ่านที่ตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นมุมของระบบสุริยะนะคะ เป็นสื่อการเรียนรู้ของวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็ ถัดมานะคะจะเป็นโต๊ะของคุณครูนะคะที่สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะ มีมุมส่งงานนะคะ มุมส่งงานแล้วก็มีการแสดงผลงานของนักเรียนค่ะ มีสื่อ ICT นะคะที่ครบครันเพื่อที่จะได้ดำเนินการ สอนเด็กๆนะคะ แล้วก็จะมี ผลงานนักเรียนค่ะ แล้วก็จะมี มุมวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์นะคะที่ บ่งบอกนะคะให้ความรู้กับนักเรียนรัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 10 นั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมอาเซียนนะคะ ให้ความรู้กับนักเรียน แล้วก็จะมีด้านล่างนะคะ จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ สำหรับการ จัดการบรรยากาศในห้องเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ นักเรียน ก็ได้ ทำการจัดการเรียนการสอนนะคะจำนวน 6 คนนะคะ สำหรับโต๊ะบรรยากาศต่างๆนะคะ ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วก็ ภายในห้องเรียนนะคะ ก็มีการจัดบรรยากาศที่ น่าอยู่น่าเรียนค่ะ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับนโยบายของสพฐนะคะ ก็คือเรียนดีมีความสุขค่ะ ค่ะดิฉันขอจบการนำเสนอภาพบรรยากาศของชั้นเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนบ้านหนองแต้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ